สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะคะ อ้ำก็อยู่ที่อ่านะคะ ที่ไหนเอ่ยอ่านะคะ อ้ำละอยู่ที่ร้านเจ๊นกกระท้อนซิ่งนะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งร้านนะคะ อ้ำแนะนำนะคะ ซึ่งมีชื่อเสียงอ่านะคะทีเดียวนะคะ เราก็อ่านะคะ ร้านของเจ๊นกนะคะ มีผลไม้นะคะอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ซึ่งอ้ำเองก็อ่าอุดหนุนแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็ อ่าอ้ำอุดหนุนมานะคะ เป็นสละทรงเครื่องนะคะอ่านะคะน่าทานมากๆนะคะกล่องนี้นะคะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะอ่านะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจ๋าอ้ำจะพาไปชมบริเวณโดยรอบๆนะคะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ อยากเห็นแล้วใช่ไหมคะมาค่ะ ตามมาตามมาเลยค่ะ
ค่ะมะม่วงน้ำปลาหวานนะคะ เจ๊นกกระท้อนซิ่งนะคะ ร้านนี้นะคะอยู่ใต้สะพานปทุมธานีหนึ่งนะคะ ฝั่งจังหวัดปทุมธานีนะคะ อยู่ตรงยูเทิร์นใต้สะพานนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาจากกรุงเทพนะคะ ก็ต้องยูเทิร์นนะคะสองรอบนะคะ เพื่อให้ได้ทานนะคะอ่านะคะก็ ร้านนี้นะคะดูสิคะนะคะน่าทานแค่ไหนนะคะอ่านะคะกะละมังอ่าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งร้านเจ๊นกนะคะมีชื่อเสียงโด่งดังทีเดียวนะคะ ค่ะก็อ่านะคะอ่าที่ร้านของเจ๊นกนะคะก็มีกระท้อนทรงเครื่องนะคะก็ขนาดหนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่าแล้วก็จะมีเครื่องแบบยำแบบแยกมาให้ด้วยนะคะซึ่งเอาไปทานที่บ้านนะคะ แล้วก็ยังมีสละนะคะผลไม้ดองอื่นๆนะคะราคาก็หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็หน้าร้านก็ยังมีผลไม้นะคะ อ่านะคะอีกหลายอย่างเลยนะคะ โอ้โหนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะก็เหมาะสำหรับอ่าเพื่อนๆที่ชอบนะคะผลไม้นี้นะคะ ถ้าถามอ่าถึงรสชาตินะคะก็อร่อยเลยนะคะ ค่ะร้านเจ๊นกกระท้อนซิ่งนะคะก็มีอ่านะคะของกินเยอะแยะมากมายนะคะอ้ำเองก็เออนะคะตื่นตาตื่นใจไปด้วยนะคะ อ่าก็จะมีอ่ามะม่วงเขียวเสวยนะคะ กระท้อนแช่อิ่มนะคะสละทรงเครื่องนะคะ มะยงชิดลอยแก้วนะคะ สละทรงเครื่องนะคะ แล้วก็กระท้อนแช่อิ่มนะคะ ราคา หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ส่วนมะยงชิดลอยแก้วนะคะ เจ็ดสิบ บาทนะคะ รสชาตินะ อันนี้ก็จะเป็นแบบของดองนะคะ อ่า มีเยอะเลยนะคะ ถ้ามา อ่า แถวปทุมธานีแล้วนะคะ ก็แนะนำเพื่อนๆนะคะ ลอง อ่า เข้ามาเที่ยวชมนะคะ ร้านเจ๊นกกระท้อนซิ่งนะคะ อาจจะซื้อเอาไว้ทานนะคะ แล้วก็เป็นของฝากนะคะ ก็จะถูก อ่า แพ็คกิ้งนะคะ สวยงามมากๆ น่าทานทีเดียวเลยนะคะ แนวกับข้าวก็มีนะคะ เป็นถุงนะคะ เป็นกล่องนะคะ ผลไม้นะคะ ตามฤดูกาลนะคะ ชุดเมี่ยงคำก็มีนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น อ่า ฝรั่งนะคะ ก็จะจัดไว้เป็น อ่า ชุดๆแบบนี้นะคะ หรือว่าชั่งเป็นกิโลนะคะ ก็แล้วแต่เรานะคะ จุดขายของร้านนะคะ ก็จะเป็นกระท้อนนะคะ ที่จะมีทั้งสดแล้วก็กระท้อนแช่อิ่มนะคะ กระท้อนปอกพร้อมกินนะคะ อ่า ราดด้วยน้ำปลาหวานฉ่ำๆนะคะ ราคาก็ อ่า สมกับคุณภาพเลยทีเดียวนะคะ ก็จะออกหวานๆนิดนึงนะคะ แล้วก็นี่นะคะ มี อ่า น้ำสละนะคะ แล้วก็น้ำลำไยด้วยนะคะ รับรองว่าเพื่อนๆได้มา อ่า ที่นี่แล้วนะคะ จะได้กลับไปแน่นอนนะคะ ทั้งของกินแล้วก็ของฝากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า ข้าวเหนียว อ่า ไอ ไอศกรีมทุเรียนนะคะ ก็มีนะคะ ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ ไอศกรีมข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ ร้านเจ๊นกกระท้อนซิ่งนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งร้านนะคะ ก็อยู่ที่ปทุมธานีนะคะ ของกินก็น่าทานมากเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ค่ะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ อ่า เดี๋ยวมาตามดูคลิปต่อไปนะคะ ฝากกับเพื่อนๆด้วยนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็บายบายก่อนค่ะ